สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก Love Club นะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของแม่เพลินดูดวงนะคะ แม่เพลินจากช่อง YouTube Aoi Plernpit หมออ้อยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้าเห็นพิแม่เพลินเป็นคลิปแรกในวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ลองดูค่ะว่าการอ่านไพ่ของแม่เพลินโอเคไหมถ้าโอเคเราไปต่อด้วยกันค่ะ แต่ถ้าเกิดฟังแล้วไม่สบายใจก็วางแม่เพลินไว้ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับของแม่เพลินที่ดูแลอุดหนุนคลิปแม่เพลินตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะแม่เพลินไม่มีหัวข้ออะไรทั้งสิ้นเมื่อกี้ทำคลิปไปแล้วสรุปว่าทำจนจบแล้วนะคะ ไม่มีเสียงอะตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่เพลินขอทำเป็นว่านะคะไม่ต้องเลือกเด็กละเอาเป็นว่าไพ่อยากบอกอะไรแล้วกันวันนี้เรามาคุยกันกับไพ่นะคะแม่เพลินจะไพ่ใช้ไพ่ของแม่เพลินนะคะในการบอกถ้อยคำอะไรต่างๆ อยากจะให้เรานำไปปรับคิดอะไรประมาณนี้ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเรา ขอให้ทุกท่านนะคะเข้ามานำไปปรับใช้เนาะอะไรที่มันฟังแล้วไม่สบายใจก็วางแม่เพลินลงตรงนี้นะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ อาจจะเป็นความรักก็ได้ อาจจะเป็นชีวิตของเราก็ได้เอ๊ะมันสะกิดใจตรงไหนก็นำไปปรับใช้ตรงนั้นหรือแค่เป็นว่าวันนี้ฟังเรื่องของแม่เพลินเล่าเรื่องไปแล้วกันนะคะแม่เพลินจะเริ่มแล้วนะคะ วันนี้แม่เพลินอยากบอกอะไรดีฉันรู้สึกเสียใจกับคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะฉันรู้สึกเสียใจกับคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นคำคำนี้อาจจะเป็นในฝั่งของเขาก็ได้ค่ะที่อยากบอกเราว่าเขาเสียใจ หรืออาจจะเป็นฝั่งเราที่บอกกับเขาก็ได้ค่ะว่าเสียใจในเรื่องราวระหว่างเรากับเขานะคะอ่ะไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกคะอันนี้แม่เพลินขออนุญาตไหลไปตาม feel แม่เพลินแล้วกันนะคะ หยุดพยายามที่จะถอยหลังกลับไปนะคะหยุดพยายามที่จะถอยหลังกลับไปบางครั้งตอนนี้นะคะอะไรต่างๆสิ่งที่เรารู้สึกว่าเสียใจในการที่จะทำเขาเคยทำเขาไปเสียใจหรือเขาทำเราเสียใจนั่นพยายามพยายามที่จะแบบเฮ้ยกลับไปแก้ไขบางครั้งการแก้ไขบางทีมันก็ทำให้เรื่องราวมันบานปลายขึ้นมันขมวดปมขึ้นอยู่ดีดังนั้นต้องอยู่นิ่งๆก่อนไพ่แม่เพลินอยากบอกแบบนั้นนะคะไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกคะเนี่ยอย่าลืมในสิ่งที่คุณควรจำและอย่าจำในสิ่งที่คุณควรลืมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังอยากลืมแต่กลับจำเพราะฉะนั้นทำอย่างไรนะคะไม่ให้เอาเรื่องที่เราอยากจำนั้นกลับขึ้นมาทำให้เราจำได้อีกนั่นหมายความว่าความทุกข์เราทุกข์ขนาดนี้เราเป็นแบบนี้แล้วเราควรจะทำอย่างไรในชีวิตของเราไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกคะนะคะวันนี้แม่เพลินขอพูดไปตามความรู้สึกแล้วกันนะคะนำไปปรับใช้แล้วกันเนาะหัวใจที่มีความรักจะหนุ่มสาวเสมอรักแรกๆรักแรกพบคนที่เราเจอกันแรกๆมันมีความกระชุ่มกระชวยสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องของความตื่นเต้นในการที่จะได้เจอกันแต่เมื่อความรักนะคะผ่านพ้นไปไปตามกาลเวลาทุกอย่างไหลเวียนไปตามและเวลามีปัจจัยในชีวิตมีปัจจัย ในความสัมพันธ์ขึ้นมาเกี่ยวข้องเสมอ ดังนั้นความรักตรงนั้นอาจจะทำให้ไม่เป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ และเราควรจะทำยังไงให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอ ถ้าความรักความสัมพันธ์ของเรามีปัญหา ถ้าความรักของความสัมพันธ์ของเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจืดชืดลงไปแล้ว ก็เติมเต็มซึ่งกันและกัน อะไรที่มันแบบขาดตกบกพร่องไปก็ไปปรับกัน อะไรที่มีความไม่เข้าใจต่อกันก็ไปปรับเท่านั้นเอง ยากไหมไม่ยากแต่ทำง่าย ทำง่ายไหมทำไม่ง่ายนะคะ แต่ว่า มันค่อนข้างยากแม่เพลินบอกอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่ามันต้องคิดให้ได้เนาะ ไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกคะฉันรู้สึกเสียใจกับคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นไพ่ขึ้นมาซ้ำนะคะ ดังนั้นนะคะแม่เพลินขอนั้นย้ำเน้นไปเลยละกันว่าคุณกำลังเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เราอาจจะทำให้เขาเสียใจ เขาอาจจะทำให้เราเสียใจ หรืออาจจะเป็นเราทั้งคู่ที่ทำให้เสียใจด้วยกันทั้งคู่ อย่างที่แม่เพลินบอกนะคะ ต้องปรับความเข้าใจกัน หรือมันเกินที่จะเยียวยาแล้ว และในเมื่อมันเกินที่จะเยียวยาแล้ว ก็ควรต้องปล่อยไปไหมนะคะไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกไหมคะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆอาจจะนำซึ่งจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ตรงนี้เราอาจจะไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เราอาจจะกลัวที่จะเสียใจ เราอาจจะกลัวที่จะเจ็บ ถามว่าตอนนี้ทุกวันนี้เราเจ็บไหมที่ยังฝังจำอะไรที่เป็นเรื่องราวที่แบบไม่ควรจำอยู่นะคะ ไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกไหมคะ บางครั้งความเงียบเป็นคำตอบที่สุดตัวเองบางทีเนี่ยเราไปหาคำตอบไขว่คว้าหาคำตอบว่าเขาจะยังไงเขาจะรู้สึกกับเราไหมอันดับแรกค่ะต้องถามใจตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ชีวิตของเราต้องการอะไรให้อยู่เงียบๆก่อนนะคะอยู่นิ่งๆแล้วเราจะรู้คำตอบมันจะผุดขึ้นมาจากความเงียบขึ้นมาเองนะคะไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกไหมคะ วิธีที่คุณรักตัวเองเป็นวิธีที่สอนให้คนอื่นรักคุณตัวเองเข้าใจไหมวิธีที่คุณรักตัวเองรักตัวเองให้มากๆเมื่อรักตัวเองให้มากๆพลังงานบวกมันจะแบบล้นหลามออกไปและเมื่อมีพลังงานบวกคนข้างๆรอบๆคุณก็จะรู้สึกว่าอยากรักเราแต่ถ้าเกิดเรามีพลังงานพลังงานด้านลบพลังงานด้านลบมาจากอะไรมาจากความคิดความเครียดทัศนคตินะคะปมในใจของเรามันก็จะเปิดเผยมันก็จะแบบพุ่งไปนะคะสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆเราพลังงานด้านลบเราต้องมีวิธีจำกำจัดพลังงานด้านลบของเราออกไปอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วถามใจตัวเองว่าตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่เราทำอะไรนี่คือการวิธีการทบทวนตัวเรานะคะวันนี้ก่อนนอนนะคะวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเราทำอะไรไปบ้างฉันไม่สบายใจเรื่องอะไรฉันหงุดหงิดเรื่องอะไรมีอะไรไม่เข้าตาเราเหวี่ยงใส่ใครไปหรือเปล่าอ๋อวันนี้เราทำถูกแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยนี่คือสิ่งที่ดีๆและพรุ่งนี้เราทำแบบนี้ต่อแต่ถ้าเผื่อวันนี้เฮ้ยเราทำแบบนี้ไม่ดีเลยไม่น่ารักเลยกลับไปปรับปรุงใหม่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นอ่ะไพ่ไม่เพลินอยากบอกอะไรอีกไหมคะวันนี้เราไปแบบนี้แล้วกันนะคะบางครั้งนะคะการลบใครบางคนออกไปจากชีวิตก็ทำให้เรามีความว่างสำหรับคนที่ดีกว่า บางครั้งการที่ลบใครบางคนออกไปจากชีวิตก็ทำให้พื้นที่ในหัวใจของเราว่างนั่นแหละชีวิตของเราว่างลง แต่แม่เพลินจะพูดอย่างนี้นะ การที่เราคบลบใครออกไปจากหัวใจเรา และเอาใครเข้ามา นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นมาทดแทนนะ ถ้าเผื่อเอาคนนั้น ถ้าเผื่อเรายังไม่หาย ยังไม่แบบ เฮ้ย ยังไม่หายสนิท ยังไม่สะเด็ดน้ำจากการเจ็บปวดเลยนะคะ แล้วเอาใครเข้ามา มันจะทำให้เป็นแผลเจ็บขึ้นมาซ้ำอีก ดังนั้นตัวเองต้องนิ่ง ให้แผลเป็นนั้นหายไปก่อน ทำตัวเองให้ว่างก่อน นิ่งให้ได้ แล้วถึงเวลาเขาคนนั้นเป็นคนที่ใช่จะเข้ามา จะเข้ามาเอง ไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกคะ บางครั้งความเงียบเป็นคำตอบที่สุดมาอีกแล้วนะคะ ไพ่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นไพ่ซ้ำกันแม่เพลินมองว่ามันเป็น Oracle เป็นอะไรที่เขาอยากบอก ตัวเองต้องอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วเราจะรู้เองว่าเราจะจัดการอย่างไรกับสภาวะที่เราเป็นอยู่ ใช้ความเงียบนะคะ แต่ความเงียบในความเงียบตรงนั้นไม่ได้ใช่ไม่ได้หมายความว่าเอามาคิดมากนะคะ ไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกคะ เลิกมองหาความสุขในที่ที่คุณเสียไปนะคะ เลิกมองหาความสุขในที่ที่คุณเสียมันไป การที่เราเสียไป ความสุขตรงนั้นมันไม่ใช่ความสุขถูกไหม มันคือความทุกข์แล้ว ถ้าเบื่อเราเก็บเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมันมีความทุกข์ แต่ต้องดูด้วยว่ามันเสียไปจากอะไรด้วย เหตุและผลทำไมมันถึงเสียไป แต่ถ้าเบื่อเสียไปแล้วนะคะ เราเริ่มต้นใหม่ได้ไหม เราปรับปรุงได้ไหม แต่ถ้าเบื่อมันยากจะเกินเยียวยา ก็ต้องวางตรงนั้นลงไป นั่นคือความเงียบจะบอกเราเองนะคะ ไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกไหมคะ บางครั้งความผิดพลาดก็อาจเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิต บางครั้งความผิดพลาดก็อาจเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิต บางคนนำพานำความผิดพลาดนะคะ มาเป็นมีดทิ่มแทงหัวใจเราให้เราเจ็บให้เราไม่ลืม แต่บางคนก็นำผิดพลาดนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เราผ่านบททดสอบและทำให้เราเข้มแข็งขึ้น คุณเลือกที่จะเป็นแบบไหน นำความผิดพลาดนั้นมาทิ่มแทงหัวใจ หรือนำความผิดพลาดนั้นมาเป็นกำลังใจให้เราผ่าฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปให้ได้ นั่นคือความเข้มแข็งเลือกเอาว่าจะเป็นแบบไหนค่ะไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหน ฉันก็ยังอยากให้เธอมาอยู่ในชีวิตของฉันอยู่ดี ถ้าเรารู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อย แสดงว่าเรายังรู้สึกดี ยังอยากมีเขาอยู่นะคะ ฉันก็อยากให้เธอมีมีอยู่ในชีวิตฉัน นั่นหมายความว่าเราพร้อมที่จะปรับและพร้อมเดินไปด้วยกัน ถามใจตัวเองก่อนว่าอยู่ในที่เงียบๆของเรา และพร้อมจะเดินไปกับเขาไหม ถ้าเราพร้อมกันที่จะเดินไปด้วยกัน เราจะต้องเลิกทะเลาะกัน และถามว่าทำไมเราถึงทะเลาะกันบ่อยๆ สาเหตุคืออะไร ปรับความเข้าใจกันได้ไหม ถ้าปรับเราสามารถเดินไปต่อด้วยกันกับเขา ต้องหันกลับไปคิดแล้วนะคะ ไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรอีกคะ มันจะสำเร็จเพราะฉันทำมันให้สำเร็จ มันจะสำเร็จค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะ บางคนอยากจะ move on แม่เพลินมันไม่สำเร็จหรอก เพราะว่าใจเรายังโหยหาเขาอยู่ มันไม่สำเร็จหรอก เพราะว่าเขายังยื้อเราอยู่ แต่ถ้าเผื่อมันจะสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้น ถึงแม้ว่าฉันอยากจะ move on ถึงแม้ว่าเขาจะยื้อเราขนาดไหน เราก็ไม่ไม่ยื่นมือไปให้เขายื้อไงคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา เว้นเสียแต่ว่าใจของเรายังอยากมีเขาเดินไปในชีวิต ดังนั้นไปดูนะคะว่าในคู่ของเราในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเกิดอะไรขึ้น ปรับได้ไหม เฮ้ย มันปรับไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นทำยังไงดี ต้องอยู่กับตัวเองก่อนว่าฉันจะเอาอย่างไรดี ถามหัวใจเราก่อน ไพ่แม่เพลินวันนี้อยากบอกอะไรอีกคะ รักแท้จะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่หวังผลตอบแทนใดๆจากอีกฝ่าย รักแท้นะคะจะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่มีความคาดหวังนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความคาดหวัง สมมติวันนี้เราคบกับเขา สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือนยังไม่ถึงปีเลย เรามีความคาดหวังค่ะกับเขาว่า เฮ้ย อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ฉันจะเสียใจอีกไหม ฉันจะเจ็บปวด เหมือนคนที่เคยทำฉันอีกหรือเปล่า ทั้งๆที่เขาเป็นคนใหม่เนาะ ดังนั้นเรามีการเปรียบเทียบ รักแท้ ความรักของเราเราจะต้องไม่เปรียบเทียบ เราจะไม่คาดหวัง เพราะฉะนั้นความว่าไม่คาดหวังหมายความว่าเราไม่คาดหวังนะอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เราทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เมื่อวันนี้มันดีที่สุดแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้อย่างไรมันก็ดีขึ้น ให้ทำแบบนี้นะคะ ไพ่แม่เพลินอยากบอกอะไรคะ รอยยิ้มส่วนใหญ่ของฉันเกิดขึ้นเพราะคุณ รอยยิ้มในส่วนใหญ่ของฉันเกิดขึ้นเพราะคุณ เพราะว่าเขาคนนั้นอยู่ในหัวใจของเราแล้ว เขาคนนั้นเป็นทั้งชีวิตของเราแล้ว และในเมื่อเขาคนนั้นเป็นชีวิตของเราแล้ว รอยยิ้มของของ เขาของเรานะคะ ต่างคนต่างยิ้มให้กันนะคะ เป็นสิ่งที่ดี แต่ตอนนี้ทำไมเราขาดหายกันในเรื่องของรอยยิ้มกันไป ในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อต่อกันไป ดังนั้นนำไปปรับนะคะว่าคู่ของเรามีปัญหาอะไร ในเมื่อมีปัญหาอะไรแล้วปรับให้กันได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะอ่ะแม่เพลินดูไพ่ฟังใจด้วย ไพ่ฟังใจต้องการจะบอกอะไรไหมคะ เธอผู้ไม่แพ้นะคะ Six of Wands นะคะ หมายความว่าเราต้องชนะใจตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องนั้นที่เราคิด เรื่องนั้นที่เราจะต้องเอาชนะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราจะต้องมุ่งมั่นและฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ มุ่งมั่นและฝ่าฟันไปให้ได้ไปให้ได้ค่ะ ไพ่ฟังใจต้องการจะบอกอะไรอีกไหมคะ Two of Swords ค่ะ เปิด Open นะคะ อะไรที่มันเคยฝังใจของเราอยู่ในเบื้องลึกของหัวใจของเรา เราจะต้องเปิดออกไป ตอนนี้เราอยู่ในห้องหับอุโมงค์ความมืดอยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่กล้าที่จะออก ไม่กล้าที่จะทำ มันนั้นต้องเปิดหัวใจของเราออกไป และไปสู่โลกภายนอกนะคะ ต้องเปิด ต้องปรับใจ ถึงแม้ว่าเราสองคนกับเขานะคะ ถ้าเผื่อในรูปพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ ปิดกั้นตัวเองนะคะ ไม่พูดความรู้สึกซึ่งกันและกัน แล้วมันจะเข้าใจไปกันได้อย่างไร ดังนั้นต้องปรับความเข้าใจกัน ถ้ายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต หรือถ้ายังอยากให้ความสัมพันธ์นั้นคงที่ หรือความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ ต้องเปิด ต้องปรับความเข้าใจกัน มันถึงจะเปิดความรู้สึกต่อกันได้ ถึงจะไปต่อด้วยกันได้นะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ไพ่ขึ้นสองดาบ การใช้อารมณ์ก็ได้นะคะ การเอาแต่ใจตัวเองก็ได้ ต้องลดลาวาศอกไปนะคะไพ่แม่เพลินนะคะไพ่ฟังใจเนาะต้องการอยากบอกอะไรอีกนะ Six of Cups ค่ะพื้นที่เล็กๆนะคะเรานะคะทุกคนต้องการพื้นที่เล็กๆเรากับเขาอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆที่แบบรู้สึกดีต่อกันและเราจะสงวนพื้นที่เล็กๆตรงนั้นไว้ได้อย่างไรขึ้นอยู่กับเราสองคนเป็นการตกลงกันอาจจะเป็นความรักที่มันไม่เปิดเผยก็ได้เป็นความรักที่เป็นความลับก็ได้แต่ถ้าเผื่อเราเข้าใจกันเราก็จะอยู่ตรงนั้นได้อันนี้แม่เพลินไม่ได้สนับสนุนให้เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะเราพูดถึงเรื่องของความรู้สึกถ้าเรารู้สึกรู้สึกดีกับเขาเราควรจะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้และเราควรจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของเราไม่มีปัญหาคนเราสองคนคบกันเจอกันปัญหามันเกิดจากอีโก้ความไม่ลงรอยกันความไม่เข้าใจกันความลังเลแล้วเราจะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์มันคงอยู่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสิ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครค่ะ ไพ่ฟังใจต้องการจะบอกอะไรคะ Queen of Swords ค่ะต้องเข้มแข็งไพ่บอกแบบนี้ค่ะทุกคนต้องเข้มแข็งทุกคนต้องมีความเป็นตัวเองบางครั้งเนี่ยเราปรับนะคะให้กับใครบางคนนะคะโดยที่ขาดตกบกพร่องหมายถึงว่าไม่มีความตัวตนไม่มีความเป็นตัวตนของเราหลงเหลืออยู่เลยแล้วเราจะอยู่อย่างไรต้องเอาตัวตนของเราขึ้นมาด้วยต้องหลงเหลือความเป็นตัวตนถึงแม้ว่าเราจะปรับอย่างไรเขาก็มีตัวตนของเขาเขาก็มีความเป็นเขาเราก็มีความเป็นเราเพราะฉะนั้นความเป็นเราระหว่างกับเขามันจะต้องเกื้อกูลเราจะต้องอยู่ด้วยกันได้อย่างไรบางวันเขาร้อนเราเย็นบางวันเราเย็นเขาร้อนประมาณนี้นะคะสลับกันประมาณนี้ไปมานะคะเป็นน้ำเย็นนะคะให้กันละกันถ้านะคะเราเป็นน้ำก็เป็นน้ำเย็นเวลาเขาเหนื่อยเข้ามาให้เขาดื่มกินน้ำเย็นเราเป็นห้องแอร์ค่ะเวลาอากาศร้อนเข้ามาเป็นแอร์ที่เบอร์ยี่สิบห้าองศาที่ยี่สิบห้าไม่ใช่องศาที่แบบสามสิบ สามสิบสองฉันจะเข้ามายังไงเข้ามาก็ร้อนดังนั้นขึ้นอยู่กับเราในการปรับตัวนะคะวันนี้นะคะแม่เพลินก็นำเรื่องราวนะคะถ้อยคำบางอย่างที่จักรวาลอยากจะบอกก็ได้หรือใครอยากจะรู้อะไรอาจจะเป็นเจอในตรงนี้สักใบสองใบก็ยังดีดังนั้นวันนี้นะคะแม่เพลินไม่ได้ทำ pick a card pick a deck เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่า ทำไปแล้วเสียงหายหมดเลยบางทีวันนี้แม่เพลิน fail มากก็ขอเป็นแบบนี้ละกันอยากทำให้ทุกท่านก็นำเรื่องราวตรงนี้นะคะไปปรับใช้แม่เพลินหวังว่าการอ่านไพ่นะคะการอ่านหน้าไพ่การ keyword ตรงนี้ทุกคนได้นำไปปรับใช้นะคะไม่เล็กก็น้อยนะคะไม่มากก็ดีแล้วกันนะคะก็วันนี้ผิดพลาดอะไรไปต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้อยากทำให้จริงๆแต่ว่าทำไปแล้วทั้งหมดสาม deck มัน fail มากๆค่ะแบบเหมือนเหมือนไม่ได้เปิดไมค์ตัวเองนะคะก็ทุกอย่างมีผิดพลาดก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าเป็นบางวันแม่เพลินก็แบบเฮ้ยวันนี้ไม่ทำแล้วเซ็งแต่วันนี้ก็อยากทำให้ทุกท่านก็ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนที่แม่เพลินนะคะอะไรที่ใช่นำไปปรับใช้เนาะอะไรที่มันไม่สบายใจไร้สาระก็วางแม่เพลินไว้ตรงนี้แหละนะคะแต่หวังว่าทุกคนนะคะจะได้นำไปปรับใช้เนาะนะคะไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ